ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่กาชาของเหล่าหนุ่มๆ เข้าไปแช่ออนเซ็น แต่เอ๊ะเดียวกันที่เรารู้จักเปล่านะ ทีมงาน spoil เองนะ ว่าเนื้อเรื่องรอบนี้ได้ฟังเสียงพวกเขาแบบใกล้ชิด อย่างกับมาแช่ออนเซ็นด้วยกัน และชินานในรอบนี้ขายตรงอย่างกับมาถ่ายแบบมากกว่ามาเดทกันนะคะ จากการันตีสี่สิบใบหรือว่ามากกว่านั้นกันคะ เดี๋ยวคงจะได้คำตอบในชีนันจะออกกี่ใบ ไปเลยเจ้าแมวออนเซ็น ฝากเลือกชีนันให้หน่อยนะคะ สงสัยไม่ออก และไอก็มาก่อนใครตามเคย ไอก็น่า ออกมาแต่การ เอส อาร์ เก่ง ส่วนการ เอส อาร์ ของไอคือเงียบมาก ยี่สิบใบมายังชีนัน ยัง นึกว่าจะมาซะแล้วอีก รอบหน้าต้องลุ้นกับการันตีสี่สิบใบ อะไรอ่ะ เจ้าชายขี่ม้าของโนกะ กาชารอบนี้น่ารักเวอร์ การันตีแล้ว มาไหม ชีดัน การอาบน้ำของนาย ภาคไหนอ่ะของการ์ดไอไปเนี่ย ตอนอยู่โรงเรียน ขอบคุณค่ะชีนันที่ยังเลือกเราอยู่นะคะ จำได้ไหมเอ่ย เราเลือกกันและกันมานานเท่าไหร่แล้ว สุดท้ายก็ออกการันตีสี่สิบใบ เรื่องการเราจะกะไว้มาบอกตอนใกล้ๆกับปีใหม่ มาดูกันว่าการ์ดชีนันในปี สองพันยี่สิบสี่ มีการ์ดอีเวนต์ไหนเก่งสุด เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย